สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ100เรื่องหลอนนะครับวันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่2แล้วนะฮะก็ขอไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วกันมาเริ่มเล่ากันเลยนะครับกับเรื่องที่2เรื่องที่2คุณยายที่มาขวางรถเรื่องเล่านี้นะครับก็เป็นเรื่องเล่าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับเป็นเรื่องของคนขับแท็กซี่คนหนึ่งในค่ำคืนที่ฝนตกหนักนะครับในขณะที่คนขับแท็กซี่คนนี้กำลังจะไปส่งผู้โดยสารในระหว่างที่เขากำลังขับรถมาเรื่อยๆเนี่ยจู่ๆก็มียายคนหนึ่งวิ่งมาตัดหน้ารถแบบกระทันหัน ด้วยอารมณ์ตกใจเขาก็เลยรีบเหยียบเบรกกระทันหันเพื่อไม่ให้คุณยายเนี่ยโดนรถชนแต่ในใจเขาก็คิดไปแล้วว่ายังไงก็ต้องชนแน่ๆเพราะคุณยายเนี่ยมาตัดหน้ารถแบบเต็มๆเลยหลังจากที่สิ้นเสียงเบรกลงตัวเขาเองก็ไม่ได้รู้สึกว่าตัวรถเนี่ยไปปะทะกับสิ่งมีชีวิตใดๆเขาก็เลยคิดว่าคุณยายเนี่ยอาจจะไม่โดนรถชนเขาก็เลยรีบลงไปดูแต่เมื่อคนขับแท็กซี่ลงไปดูนะครับคุณยายคนดังกล่าวเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้วนะครับรถก็ไม่ได้มีรอยบุบแม้แต่น้อยเลยนะครับไม่มีรอยเท้าของคุณยายหรือไม่มีร่องรอยเลยว่าเคยมีคุณยายเนี่ยวิ่งมาหน้ารถหรืออยู่แถบๆนั้นถ้าหากว่าคุณยายคนดังกล่าวนะครับถูกรถชนหรือว่าคุณยายคนดังกล่าวเนี่ยเป็นคนจริงๆอย่างน้อยคุณยายคนนี้จะต้องอยู่แถบๆนั้น เขาไม่มีทางที่จะวิ่งออกจากจุดนั้นไปได้เร็วขนาดนั้นเพราะว่าคนขับแท็กซี่เนี่ยออกจากรถใช้เวลาแค่ไม่นานและเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับก็ทำให้คนขับแท็กซี่คนนี้สงสัยมาโดยตลอดว่าคุณยายคนดังกล่าวเนี่ย เป็นใครกันแน่ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับเรื่องที่2ของซีรีส์นี้นะฮะก็เป็นเรื่องสั้นเบาๆนะครับผมสำหรับเรื่องที่3นะครับจะเป็นเรื่องแบบไหนจะน่ากลัวหรือเปล่าจะสั้นหรือยาวนะครับก็ต้องขอฝากติดตามไว้ด้วยนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุข Goodbye ครับ